ในเมืองเล็กๆชานเมืองที่เต็มไปด้วยบรรยากาศสงบ และเงียบสงัดมีบ้าน หลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางสนามหญ้าสีเขียวบ้าน หลังนี้เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวน้อยๆที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ ครอบครัวนี้ประกอบด้วยพ่อแม่ และลูกสาวตัวน้อยชื่อออยออยเป็นเด็กหญิง อายุสิบปีที่มีความสงสัย และจินตนาการกว้างไกลเธอเป็นเด็กที่รักการอ่านหนังสือ และสนุกสนานกับการผจญภัยในโลกของความฝัน วันหนึ่งพ่อของออยได้รับการส่งเสริมให้ย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัด เป็นระยะเวลาหลายเดือนเขาตัดสินใจที่จะทิ้งครอบครัวอยู่ที่บ้านใหม่ โดยให้ความสำคัญกับการตั้งบ้านใหม่ ให้สมบูรณ์แบบก่อนที่จะออกเดินทางพ่อของออยตัดสินใจนำเตียงมือสองที่เขาได้รับจากเพื่อนร่วมงานมาที่บ้านใหม่ เตียงนี้เป็นสิ่งของที่เขาคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ และช่วยเติมเต็มบ้านใหม่ของครอบครัว นี่คือเตียงที่พ่อเอามาฝากจากเพื่อนครับ พ่อของออยพูดพร้อมกับยิ้ม พ่อคิดว่ามันยังดีอยู่และสามารถใช้งานได้ เตียงนี้มีลักษณะเป็นเตียงไม้ที่ดูแข็งแรง และมีร่องรอยการใช้งานบ้างแต่มันก็ดูสวยงาม และเข้ากับการตกแต่งของห้องนอนใหม่ของออยได้ดีครอบครัวน้อยๆเริ่มตั้งเตียงในห้องนอนของออย และเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง ในช่วงแรกออยยังไม่รู้สึกถึงอะไรผิดปกติเธอรู้สึกดีใจที่ได้เตียงใหม่ และนอนหลับสบายแต่หลังจากที่เตียงได้ถูกตั้งอยู่ในห้องนอน เป็นเวลาหลายคืนออยเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาด ทุกคืนเมื่อเธอนอนหลับเธอจะรู้สึกถึงความเย็นเยียบและเสียงแปลกๆจากใต้เตียงเสียงนั้น เหมือนกับการเคลื่อนไหว หรือการขยับตัวออยพยายามเพิกเฉยต่อเสียงเหล่านั้นแต่ความรู้สึกกลัวและวิตกกังวล เริ่มเข้ามาทำให้เธอรู้สึกไม่สบาย คืนหนึ่งขณะที่ออยนอนอยู่บนเตียงเธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้เตียงเสียงดังที่คล้ายกับการกระซิบ หรือการเคาะทำให้เธอรู้สึกประหม่าและวิตกกังวลออยพยายามที่จะหลับต่อไป แต่ความรู้สึกเย็นเยียบที่กระจายออกมาจากใต้เตียงทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเธอลุกขึ้นมาดูใต้เตียงเธอพบแสงจางๆที่เปล่งออกมาจากใต้เตียงแสงนั้นเป็นสีฟ้าอ่อนๆ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจและกลัวไปพร้อมกัน มันคืออะไร ออยถามตัวเองขณะยืนอยู่ข้างเตียง ทุกคืนหลังจากนั้นความรู้สึกที่แปลกประหลาดยังคงดำเนินต่อไปเสียงแปลกๆ และความเย็นเยียบที่เธอรู้สึกถึงเริ่มเพิ่มขึ้น และออยเริ่มรู้สึกถึงความกลัวที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช้าวันหนึ่งออยตัดสินใจที่จะบอกแม่ของเธอเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่แม่ของเธอคิดว่ามันอาจจะเป็นเพียงความฝัน หรือจินตนาการของเด็ก ฮ่าฮ่าออยต้องไม่กลัวนะคะมันอาจจะเป็นแค่ความฝัน แม่ของเธอพูดปลอบโยน แต่คืนถัดไปเรื่องราวกลับยิ่งแย่ลงไปอีกเสียงแปลกๆ ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และออยเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แพร่กระจายทั่วห้องนอนของเธอ การมีอยู่ของสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ในห้องนอนของเธอเริ่มทำให้เธอรู้สึกถึงความวิตกกังวลที่เพิ่มขึ้น มันไม่ใช่ความฝัน ออยพูดกับแม่ของเธอ มันเกิดขึ้นจริงๆ มันไม่ปกติ แม่ของออยเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติในห้องนอน และตัดสินใจที่จะตรวจสอบเตียงที่นำเข้ามาใหม่ เธอพบว่ามีร่องรอยของการใช้งานและรอยแผลที่ดูเหมือน จะเป็นของเก่าแม่ของเธอเริ่มคิดว่าบางทีอาจมีบางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเตียงนี้ เราต้องหาวิธีตรวจสอบให้ชัดเจน แม่ของออยกล่าว เราอาจจะต้องดูว่ามีอะไรที่ติดมากับเตียงหรือเปล่า ออยและแม่ของเธอเริ่มค้นหาและตรวจสอบสีบอย่างละเอียดเพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนอนของออยเรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงออยยังคงดำเนินต่อไปและสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดของห้องนอนยังคงรอการเปิดเผย หลังจากการค้นพบเตียงที่มีร่องรอยการใช้งานและรอยแผลที่ดูเหมือนจะเป็นของเก่า แม่ของออยจึงเริ่มสงสัยในความลึกลับของเตียงที่เพิ่งนำเข้ามาใหม่ พวกเขาตัดสินใจที่จะนำเตียงไปตรวจสอบเพิ่มเติมจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาคำตอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่อาจซ่อนอยู่ ในช่วงเช้าของวันถัดไปแม่ของออยติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์บ้านมือสองซึ่งมีชื่อเสียงในการตรวจสอบสิ่งของที่ได้รับมาจากการใช้งานที่ผ่านมาพวกเขานัดหมายให้ผู้เชี่ยวชาญมาที่บ้านเพื่อทำการตรวจสอบเตียงอย่างละเอียด เมื่อผู้เชี่ยวชาญมาถึงบ้านเขาเริ่มทำการตรวจสอบเตียงอย่างระมัดระวังใช้เครื่องมือและเทคนิคต่างๆเพื่อตรวจสอบว่ามีสิ่งใดที่ซ่อนอยู่หรือไม่หลังจากที่ทำการตรวจสอบอยู่นานผู้เชี่ยวชาญก็ดูเหมือนจะมีข้อสงสัยบางอย่าง เตียงนี้มีบางสิ่งที่ไม่ธรรมดาผู้เชี่ยวชาญพูดมีร่องรอยของการใช้งานที่ไม่ค่อยพบเจอและมีสิ่งแปลกปลอมบางอย่างที่ติดอยู่ในโครงสร้างของเตียง แม่ของออยถามด้วยความกังวลสิ่งที่ติดอยู่ในเตียงคืออะไรคะ ผู้เชี่ยวชาญตอบมันยากที่จะบอกได้ทันทีแต่มีบางสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งของเก่าหรืออาจจะเป็นของที่ถูกเก็บไว้ในที่นี้นานแล้วเราคงต้องเปิดเตียงออกเพื่อดูให้ละเอียด พวกเขาตัดสินใจที่จะถอดออกและเปิดโครงสร้างของเตียงเพื่อตรวจสอบสิ่งที่ติดอยู่ภายในเมื่อเปิดออกพวกเขาพบกล่องเก่าๆซุกซ่อนอยู่ภายในเตียงกล่องนี้มีสภาพเก่ามากและดูเหมือนจะเป็นของที่ถูกเก็บไว้นานหลายสิบปี แม่ของออยและผู้เชี่ยวชาญเปิดกล่องออกมาอย่างระมัดระวังภายในกล่องนั้นมีสิ่งของหลายชิ้นที่ดูเหมือนจะเป็นของเก่าเช่นเสื้อผ้าเก่าๆและเครื่องประดับที่มีค่าทางจิตใจ แต่สิ่งที่ทำให้แม่ของออยรู้สึกขนลุกคือจดหมายเก่าฉบับหนึ่งที่ถูกซุกซ่อนอยู่ในกล่องจดหมายนี้มีลายมือที่ดูเหมือนจะเป็นลายมือของผู้หญิงและมีข้อความที่เขียนด้วยลายมือที่สะกดความรู้สึกของความสิ้นหวังและความเจ็บปวด แม่ของออยอ่านจดหมายออกเสียงดังฉันไม่สามารถทนความเจ็บปวดนี้ได้อีกต่อไปฉันขอโทษที่ทำให้ทุกคนต้องเจ็บปวดฉันจะไม่หลบหนีจากความเจ็บปวดนี้และหวังว่าความทรงจำของฉันจะไม่ถูกลืมไป ข้อความในจดหมายทำให้แม่ของออยรู้สึกถึงความเศร้าโศกและความเจ็บปวดที่ยากจะเข้าใจได้ดูเหมือนว่าผู้หญิงในจดหมายนี้อาจจะเป็นเจ้าของเตียงก่อนหน้านี้และความเจ็บปวดที่เธอรู้สึกได้ถูกฝังอยู่ในสิ่งของนี้ มันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งที่ติดอยู่ในเตียงนี้แม่ของออยพูดเราอาจต้องหาวิธีที่จะเคลียร์สิ่งเหล่านี้ออกไป การค้นพบนี้ทำให้แม่ของออยรู้สึกวิตกกังวลยิ่งขึ้นเธอเริ่มตระหนักถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับลูกสาวของเธอและการแก้ปัญหานี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ในขณะเดียวกันออยรู้สึกถึงความกลัวที่เพิ่มขึ้นเพราะเธอเริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดและความเศร้าที่แผ่ออกมาจากเตียงของเธอเธอไม่สามารถอธิบายความรู้สึกนี้ได้แต่ความหวาดกลัวและความวิตกกังวลยังคงอยู่ แม่คะออยพูดสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ทำให้ฉันรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ไม่สามารถบรรยายได้ แม่ของออยปลอบโยนเธอและบอกให้เธอระวังเรื่องนี้และเธอจะพยายามหาวิธีแก้ไขสถานการณ์นี้ให้ดีที่สุดการค้นพบความลับในเตียงมือสองนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่ลึกลับและหลอนที่รอการเปิดเผยต่อไป หลังจากการค้นพบกล่องเก่าและจดหมายที่มีข้อความสื่อถึงความเจ็บปวดแม่ของออยเริ่มหาทางแก้ไขสถานการณ์ให้ดีที่สุดแต่แม้จะมีการถอดกระองและสิ่งของออกจากเตียงแล้วความรู้สึกของความกลัวและความเจ็บปวดยังคงอยู่ในอากาศในแต่ละคืนออยยังคงรู้สึกถึงสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ที่มาจากเตียง คืนหนึ่งขณะที่ออยนอนอยู่บนเตียงอย่างไม่สบายใจเธอรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่กวาดผ่านห้องนอนอีกครั้งเสียงแปลกๆยังคงดังก้องอยู่ในห้องแม้จะพยายามหลับต่อไปเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงความรู้สึกนี้ได้ เสียงของการกระซิบและเสียงแปลกๆดังขึ้นอีกครั้งและเริ่มชัดเจนมากขึ้นออยรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นบนเตียงและความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เคลื่อนไหวใต้เตียงเธอหันไปมองรอบๆห้องและพบว่าห้องนอนของเธอกลายเป็นที่น่ากลัว ในความมืดของคืนออยได้ยินเสียงของผู้หญิงที่คร่ำครวญอยู่ในความเงียบช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยเสียงนี้ซ้ำไปซ้ำมาทำให้เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ยังหลงเหลืออยู่ มันเป็นใครออยถามเสียงเบาแต่ไม่มีใครตอบ เช้าวันถัดไปแม่ของออยเริ่มรู้สึกถึงความวิตกกังวลของลูกสาวมากขึ้น เธอตัดสินใจที่จะไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานและวิญญาณเพื่อให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านของพวกเขาพวกเขานัดหมายให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาที่บ้านเพื่อทำการตรวจสอบ ผู้เชี่ยวชาญคนนี้เป็นนักวิจัยเกี่ยวกับพลังงานวิญญาณและความลึกลับเขาได้เดินสำรวจห้องนอนของออยและทำการตรวจสอบสภาพแวดล้อมโดยใช้เครื่องมือพิเศษเขาสังเกตเห็นบางสิ่งที่ไม่ปกติ และเริ่มทำการสำรวจรายละเอียดเพิ่มเติม ที่นี่มีพลังงานบางอย่างที่ไม่ปกติผู้เชี่ยวชาญกล่าวมันดูเหมือนจะมีบางสิ่งที่ติดอยู่กับเตียงและสร้างความรู้สึกกลัวและความเจ็บปวด เราต้องหาวิธีแก้ไขแม่ของออยพูดเราจะทำยังไงดี ผู้เชี่ยวชาญเสนอให้ทำพิธีล้างพลังงานในห้องนอนและใช้เครื่องรางป้องกันเพื่อป้องกันไม่ให้พลังงานลบเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อคนในบ้านพวกเขาจะเตรียมสิ่งของที่จำเป็นและเริ่มทำพิธีล้างพลังงานในห้องนอนของออย พิธีนี้เริ่มต้นด้วยการจุดเทียนและการสวดมนต์เพื่อขับไล่พลังงานลบออกจากห้องผู้เชี่ยวชาญใช้เครื่องรางและสมุนไพรในการทำความสะอาดห้องนอนและอธิษฐานขอให้วิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่ได้รับการปลดปล่อยจากความเจ็บปวด ระหว่างที่พิธีดำเนินไปออยและแม่ของเธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศของห้องความรู้สึกของความเจ็บปวดและความกลัวเริ่มลดลงแต่ก็ยังมีบางสิ่งที่ยังไม่ชัดเจน หลังจากพิธีล้างพลังงานเสร็จสิ้นผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้แม่ของออยและออยทำความสะอาดห้องและเตียงอย่างละเอียด และใช้เครื่องรางป้องกันในห้องนอนเพื่อป้องกันไม่ให้พลังงานลบกลับมา หากคุณยังรู้สึกถึงสิ่งที่แปลกๆหรือมีประสบการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ผู้เชี่ยวชาญกล่าวให้ติดต่อเราทันทีเราจะช่วยคุณหาวิธีแก้ไขเพิ่มเติม คืนถัดไปเมื่อพิธีล้างพลังงานเสร็จสิ้นออยรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศของห้องนอนเธอรู้สึกสบายใจมากขึ้นและเสียงแปลกๆที่เคยเกิดขึ้นก็ดูเหมือนจะลดลงแต่ยังคงมีบางสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกถึงความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ มันดีขึ้นแล้ว แม่ของออยพูด แต่เราต้องระวังและทำความสะอาดบ้านอย่างต่อเนื่อง การค้นพบความลับในเตียงมือสองนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่สามารถอธิบายได้ทั้งหมด และการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดของห้องนอนยังคงเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับออยและครอบครัวของเธอ หลังจากพิธีล้างพลังงานที่ทำให้บรรยากาศในห้องนอนของออยดีขึ้น แต่ยังคงมีความรู้สึกไม่สบายใจอยู่แม่ของออยตัดสินใจที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าของเตียงคนก่อนหน้านี้ เพื่อทำความเข้าใจสิ่งที่อาจเกิดขึ้น แม่ของออยเริ่มต้นด้วยการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่ให้เตียงมือสองมา โดยติดต่อกับเพื่อนของพ่อที่ทำธุรกิจขายของเก่าและมือสอง แม่ของออยได้ทราบชื่อของเจ้าของเตียงคนก่อนหน้านี้ และค้นพบที่อยู่ของพวกเขา เมื่อแม่ของออยได้รับข้อมูลทั้งหมดเธอและออยตัดสินใจที่จะไปเยี่ยมบ้านเก่าของเจ้าของเตียง เพื่อหาคำตอบที่เกี่ยวข้องกับความลึกลับนี้ บ้านของเจ้าของเตียงเก่าตั้งอยู่ในย่านชานเมืองที่เงียบสงบเมื่อพวกเขามาถึงแม่ของออย และออยพบกับบ้านหลังใหญ่ ที่มีบรรยากาศที่ดูหม่นหมองเหมือนมีสิ่งที่เศร้าหมองติดอยู่ในอากาศ ขอโทษที่มารบกวนค่ะ แม่ของออยพูดเมื่อเดินเข้าไปในบ้านเรามาที่นี่เพื่อตรวจสอบเกี่ยวกับเตียงที่เราได้รับมามันดูเหมือนจะมีสิ่งแปลกปลอมที่ติดมากับเตียง เจ้าของบ้านคนใหม่ ซึ่งเป็นหญิงวัยกลางคนชื่อ กุลินดา รับฟังเรื่องราวของแม่ของออยอย่างตั้งใจ และแสดงความเห็นใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฉันเข้าใจค่ะ คุณลินดาพูดเตียงนี้เคยเป็นของคุณย่าของฉันเธอเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน และเตียงนี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่เธอใช้ แม่ของออยถามอย่างสงสัย คุณย่าของคุณเป็นคนแบบไหน คุณลินดาเริ่มเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคุณย่าของเธอ คุณย่าของฉันชื่อ คุณในวัน เธอเป็นคนที่มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวดคุณย่าฉันเคยมีชีวิตที่ไม่ค่อยดีเธอสูญเสียลูกสาวไปในวัยเด็กและสามีของเธอก็ทิ้งเธอไปเมื่อหลายปีก่อน เธอเคยพูดถึงความเจ็บปวดของเธอในจดหมายที่เคยเขียนไว้ คุณลินดาพูดต่อ แต่เราไม่เคยอ่านมันเลยเราเก็บมันไว้ในกล่อง เมื่อฟังเรื่องราวแล้ว แม่ของออยเริ่มเข้าใจเหตุผลที่ทำให้เตียงมีพลังงานลบ และความรู้สึกที่ไม่สบายใจอาจจะเป็นผลจากความเจ็บปวดของคุณในวันที่ติดอยู่ในเตียงนี้ ถ้าคุณมีจดหมายหรือเอกสารของคุณในวันแม่ของออยพูด เราคงสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ คุณลินดาพยักหน้า และนำเอกสารเก่าๆออกมาให้ดูขณะนั้นแม่ของออยและออยพบว่าจดหมายที่พวกเขาพบ ในกล่องเก่า ตรงกับบางส่วนของจดหมายที่คุณลินดาแสดงให้ดู ในจดหมายที่เขียนโดยคุณในวันเธอพูดถึงความเจ็บปวด และความสิ้นหวังที่เธอเผชิญและขอโทษสำหรับความเจ็บปวด ที่อาจจะทำให้คนอื่นต้องรับรู้ ฉันไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวดนี้อีกต่อไป ฉันหวังว่าความทรงจำของฉันจะไม่ทำร้ายใคร เรื่องราวนี้ทำให้แม่ของออยรู้สึกเห็นใจและเข้าใจถึงความทุกข์ที่ถูกฝังอยู่ในเตียงด้วยเหตุนี้พวกเขาตัดสินใจที่จะทำพิธีเพิ่มเติม เพื่อปลดปล่อยวิญญาณของคุณในวันจากความเจ็บปวดและปัญหาที่ติดอยู่ในเตียง แม่ของออยติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานอีกครั้งเพื่อขอให้ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณโดยใช้วิธีการสวดมนต์และพิธีกรรมที่ถูกต้องเพื่อให้วิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่ได้รับการปลดปล่อยจากความเจ็บบอด ในพิธีนี้แม่ของออยและออยร่วมกันสวดมนต์และทำพิธีตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญการดำเนินพิธีนี้ทำให้พวกเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศของห้องนอนอีกครั้ง เมื่อพิธีเสร็จสิ้นออยรู้สึกถึงความสงบที่กลับมาสู่ห้องนอนของเธอความรู้สึกที่เคยเป็นความกลัวและความเจ็บปวดเริ่มลดลงและเธอสามารถนอนหลับได้ดีขึ้น หลังจากพิธีล้างพลังงานที่ทำให้บรรยากาศในห้องนอนของออยดีขึ้น แต่ยังคงมีความรู้สึกไม่สบายใจอยู่แม่ของออยตัดสินใจที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าของเตียงคนก่อนหน้านี้เพื่อทำความเข้าใจสิ่งที่อาจเกิดขึ้น แม่ของออยเริ่มต้นด้วยการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่ให้เตียงมือสองมา โดยติดต่อกับเพื่อนของพ่อที่ทำธุรกิจขายของเก่าและมือสอง แม่ของออยได้ทราบชื่อของเจ้าของเตียงคนก่อนหน้านี้และค้นพบที่อยู่ของพวกเขา เมื่อแม่ของออยได้รับข้อมูลทั้งหมดเธอและออยตัดสินใจที่จะไปเยี่ยมบ้านเก่าของเจ้าของเตียงเพื่อหาคำตอบที่เกี่ยวข้องกับความลึกลับนี้ บ้านของเจ้าของเตียงเก่าตั้งอยู่ในย่านชานเมืองที่เงียบสงบเมื่อพวกเขามาถึงแม่ของออยและออยพบกับบ้านหลังใหญ่ ที่มีบรรยากาศที่ดูหม่นหมองเหมือนมีสิ่งที่เศร้าหมองติดอยู่ในอากาศ ขอโทษที่มารบกวนค่ะแม่ของออยพูดเมื่อเดินเข้าไปในบ้านเรามาที่นี่เพื่อตรวจสอบเกี่ยวกับเตียงที่เราได้รับมามันดูเหมือนจะมีสิ่งแปลกปลอมที่ติดมากับเตียง เจ้าของบ้านคนใหม่ซึ่งเป็นหญิงวัยกลางคนชื่อกุลินดารับฟังเรื่องราวของแม่ของออยอย่างตั้งใจและแสดงความเห็นใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฉันเข้าใจค่ะคุณลินดาพูดเตียงนี้เคยเป็นของคุณย่าของฉันเธอเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อนและเตียงนี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่เธอใช้ แม่ของออยถามอย่างสงสัยคุณย่าของคุณเป็นคนแบบไหน คุณลินดาเริ่มเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคุณย่าของเธอคุณย่าของฉันชื่อคุณในวันเธอเป็นคนที่มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวดคุณย่าฉันเคยมีชีวิตที่ไม่ค่อยดีเธอสูญเสียลูกสาวไปในวัยเด็กและสามีของเธอก็ทิ้งเธอไปเมื่อหลายปีก่อน เธอเคยพูดถึงความเจ็บปวดของเธอในจดหมายที่เคยเขียนไว้คุณลินดาพูดต่อแต่เราไม่เคยอ่านมันเลยเราเก็บมันไว้ในกล่อง เมื่อฟังเรื่องราวแล้วแม่ของออยเริ่มเข้าใจเหตุผลที่ทำให้เตียงมีพลังงานลบ และความรู้สึกที่ไม่สบายใจอาจจะเป็นผลจากความเจ็บปวดของคุณในวันที่ติดอยู่ในเตียงนี้ ถ้าคุณมีจดหมายหรือเอกสารของคุณในวันแม่ของออยพูด เราคงสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ คุณลินดาพยักหน้าและนำเอกสารเก่าๆออกมาให้ดูขณะนั้นแม่ของออยและออยพบว่าจดหมายที่พวกเขาพบ ในกล่องเก่าตรงกับบางส่วนของจดหมายที่คุณลินดาแสดงให้ดู ในจดหมายที่เขียนโดยคุณในวันเธอพูดถึงความเจ็บปวด และความสิ้นหวังที่เธอเผชิญและขอโทษสำหรับความเจ็บปวดที่อาจจะทำให้คนอื่นต้องรับรู้ฉันไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวดนี้อีกต่อไป ฉันหวังว่าความทรงจำของฉันจะไม่ทำร้ายใคร เรื่องราวนี้ทำให้แม่ของออยรู้สึกเห็นใจและเข้าใจถึงความทุกข์ที่ถูกฝังอยู่ในเตียงด้วยเหตุนี้พวกเขาตัดสินใจที่จะทำพิธีเพิ่มเติมเพื่อปลดปล่อยวิญญาณของคุณนายวันจากความเจ็บปวดและปัญหาที่ติดอยู่ในเตียง แม่ของออยติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานอีกครั้งเพื่อขอให้ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณโดยใช้วิธีการสวดมนต์และพิธีกรรมที่ถูกต้องเพื่อให้วิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่ได้รับการปลดปล่อยจากความเจ็บบอด ในพิธีนี้แม่ของออยและออยร่วมกันสวดมนต์และทำพิธีตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญการดำเนินพิธีนี้ทำให้พวกเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศของห้องนอนอีกครั้ง เมื่อพิธีเสร็จสิ้นออยรู้สึกถึงความสงบที่กลับมาสู่ห้องนอนของเธอความรู้สึกที่เคยเป็นความกลัวและความเจ็บปวดเริ่มลดลงและเธอสามารถนอนหลับได้ดีขึ้น หลังจากพิธีทำความสะอาดเพิ่มเติมและการใช้เครื่องรางป้องกันออยเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิตประจำวันของเธอความรู้สึกของความไม่สบายใจและความกลัวที่เคยรบกวนเธอเริ่มลดลงอย่างชัดเจน เช้าวันหนึ่งแม่ของออยตื่นขึ้นมาพบว่าห้องนอนของออยดูสะอาดและเงียบสงบออยยังคงหลับสบายบนเตียงและบรรยากาศในบ้านดูเหมือนจะกลับสู่ความสงบอีกครั้ง ดีจังที่ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับคืนสู่ปกติแม่ของออยพูดกับตัวเองอย่างโล่งใจเราหวังว่าสิ่งนี้จะช่วยให้ออยรู้สึกดีขึ้น ในช่วงหลายวันถัดมาออยเริ่มกลับไปใช้ชีวิตประจำวันอย่างปกติเธอสามารถนอนหลับได้อย่างสงบ และไม่รู้สึกถึงการมารบกวนจากสิ่งเหนือธรรมชาติอีกต่อไป นอกจากนี้เธอยังรู้สึกว่ามีความสงบสุขที่กลับมาในบ้าน อย่างไรก็ตามคืนหนึ่งขณะที่ออยนอนหลับอยู่บนเตียงเธอเริ่มฝันถึงคุณในวันอีกครั้งในความฝันเธอเห็นหญิงชราผู้สวมชุดเก่าๆยิ้มให้เธอด้วยความเมตตาและความสงบ ขอบคุณที่ช่วยฉันคุณในวันพูดในความฝันตอนนี้ฉันสามารถไปได้แล้ว ออยตื่นขึ้นมาจากความฝันและรู้สึกถึงความโล่งใจเธอเชื่อว่านี่เป็นสัญญาณว่าเรื่องราวของคุณในวันได้จบลงอย่างสงบ ในช่วงเวลานั้นเองแม่ของออยได้รับการติดต่อจากคุณลินดาเจ้าของบ้านเก่าของเตียงคุณลินดาเล่าว่า หลังจากที่พวกเขาได้ยินเกี่ยวกับพิธีทำความสะอาดและการใช้เครื่องรางป้องกันมีความรู้สึกดีขึ้นในบ้านของเธอด้วย ขอบคุณมากค่ะคุณลินดาพูดความสงบกลับคืนมาในบ้านของเราและเราไม่รู้สึกถึงพลังงานลบอีกต่อไป แม่ของออยรู้สึกดีใจที่การช่วยเหลือของพวกเขาไม่ได้ส่งผลกระทบเพียงแค่ในบ้านของออยเท่านั้นแต่ยังรวมถึงบ้านของคุณลินดาอีกด้วย ออยและแม่ของเธอตัดสินใจที่จะใช้ประสบการณ์นี้เป็นโอกาสในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิญญาณและพลังงานที่ติดอยู่ในสิ่งของซึ่งทำให้พวกเขามีความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจถึงความเจ็บปวดของผู้อื่นมากขึ้น ในขณะเดียวกันออยกลับมามีความสุขในการใช้ชีวิตและพบว่าเธอสามารถใช้เวลาของเธอให้มีความหมายมากขึ้น เธอเริ่มช่วยแม่ในการทำกิจกรรมที่ทำให้พวกเขารู้สึกดีเช่นการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมและการทำงานอาสาสมัคร